สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเมขลาพยากรณ์ สำหรับ อี พี นี้เป็นดวงความรักของชาวลัคนาราศีตุล ลัคนาราศีพิจิก ลัคนาราศีธนู ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาในเรื่องความรักสามารถติดตามรับชมรับฟังคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะ เมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระภายในคลิปพร้อมกันได้เลยค่ะ ความรักชาวลัคนาราศีตุล นอกจากคุณจะมีดาวพังคารเป็นเจ้าเรือนภพการเงินแล้ว คุณยังมีดาวพังคารเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครอง ซึ่งตรงนี้มีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ต้องควรระมัดระวังค่ะ เอาเรื่องดีๆก่อนแล้วกัน เรื่องดีคือคนโสดมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เพราะเนื่องมาจากดาวพระราหูเจ้าเรือนภพปุตตะ ยังคงอยู่ที่เรือนภพปัตตนิส่งผลทำให้เรื่องของความรักมีเกณฑ์จะสมเร็จสมหวัง โดยเฉพาะจะมีคนที่เด็กกว่าอายุน้อยกว่าเข้ามา และดาวเล็งมายังเรือนลัคนาตัวคุณมีเกณฑ์จะถูกแอบชอบโดนสารภาพรัก และดาวพังคารไปอยู่เรือนภพมรณะ ซึ่งตรงนี้มีเกณฑ์ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะได้เจอกันผ่านสถานที่ที่เป็นแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนหากเป็นคนประเทศเดียวกันก็มีโอกาสจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ซึ่งอย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ในเรื่องความรักทุกๆท่านนะคะ ยังไงก็ค่อยๆคุยศึกษาทำความรู้จักความคุ้นเคยกันไปก่อน เพราะเดี๋ยวพระอังคารจะมีการโคจรไปอยู่เรือนภพแห่งความสำเร็จในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ช่วงนั้นจะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะสำเร็จในเรื่องความรักหลายคนอาจจะวางแผนเรื่องของการแต่งงานเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นจะเป็นเกณฑ์จังหวะที่ดีมาก อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว ดาวความรักไปตกเรือนภพมรณะ ต้องระวังให้ดีๆ โดยเฉพาะดาวพังคารไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยู ดาวพังคารเป็นธาตุลม ดาวมฤตยูเป็นอากาศธาตุ อยู่ด้วยกันแล้วจะทำให้อารมณ์แปรปรวนง่ายเป็นเหตุให้ทะเลาะกัน อารมณ์จะหุนหันพลันแล่น ส่วนดาวพระราหูเจ้าเรือนภพปุตตะเป็นดาวธาตุลมเช่นกัน เลยทำให้ชาวลัคนาราศีตุลต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ จะหงุดหงิดง่ายในช่วงของเดือนกันยายนนี้ คนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วก็อาจจะต้องถนอมน้ำใจกันนิดนึง เพราะว่าดาวคนรักคู่ครองมาอยู่ที่เรือนภพมรณะ มีเกณฑ์จะพลัดพรากการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ง่าย แต่ถ้ามองในแง่มุมดีๆ ความรักไปอยู่เรือนภพมรณะ อาจจะได้อยู่ห่างกันโดยภาระหน้าที่การงานก็เป็นได้ค่ะ ถ้ามองในแง่ดีก็ถือเป็นโอกาสดีในเรื่องของการไปทำงานหาเงิน เพื่อนำมาใช้จ่ายภายในครอบครัว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีตุลนั่นเองค่ะ ความรักชาวลัคนาราศีพิจิก คุณมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิ ตรงนี้ต้องขอบอกว่ามีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะ ซึ่งเรื่องดีจะเป็นเรื่องของคนโสด เพราะดาวความรักคือดาวพระศุกร์ มีการโคจรไปอยู่ที่เรือนภพกัมมะ เจอกับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพกัมมะ และดาวพระพุธเจ้าเรือนภพลาภะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์กับดาวพระศุกร์เป็นคู่สมพลกัน และดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธเป็นคู่ธาตุน้ำ ทำให้ดวงวาสนาคนโสดจะมีเสน่ห์ค่อนข้างโดดเด่น ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมจะมีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะจากการติดต่อสื่อสารกันโดยผ่านการทำงาน เพื่อนในที่ทำงาน คนในที่ทำงาน อาจจะมาแอบชอบแอบรักคุณได้ หรือคนในที่ทำงานอาจจะแนะนำคนที่ดี คนที่มีเสน่ห์ให้แก่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงของเดือนกันยายนนี้ เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ชาวลัคนาราศีพิจิก จะมีคนเข้ามาติดพันหรือเข้ามาหลงเสน่ห์คุณ แต่ว่าตรงนี้ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากดาวมีเสน่ห์มากและที่สำคัญมีดาวถึงสามดวงมากระจุกรวมกัน เวลาตัดสินใจอะไรเลือกให้ดีๆ ตัดสินใจให้เด็ดขาด อย่าจับปลาสองมือเป็นอันขาด เพราะว่าดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพอริ และเป็นดาวประจำตัวของคุณไปอยู่เรือนภพปัตตนิ ข้อดีคือดาวประจำตัวของคุณอยู่ที่เรือนคนรักคู่ครอง มีเกณฑ์จะถูกใจจะหลงรักหรือแอบชอบใครสักคนหนึ่งด้วยเช่นกัน แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือดาวพระอังคารมีความเป็นอริ ส่งผลทำให้ความรักครั้งนี้มักมีศัตรูอุปสรรค ปัญหาหรือมีคู่แข่งศัตรูหัวใจเกิดขึ้นได้ค่ะ อย่างไรแล้วต้องตัดสินใจแบบมีสติ เพราะเดือนนี้ขอบอกเลยว่าคุณมีเสน่ห์ค่อนข้างมาก ระมัดระวังมีปัญหาความยุ่งเหยิงเพราะความรักได้นะคะ อย่างไรเมขลาพยากรณ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกในเรื่องความรักทุกๆท่านเลยค่ะ ส่วนสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว อย่างที่บอกเลยในเดือนกันยายนนี้คุณจะค่อนข้างมีเสน่ห์โดดเด่น ต้องระวังบุคคลที่สามมือที่สามเข้ามาทำให้ครอบครัวของคุณปั่นป่วนได้นะคะ เพราะดาวพังคารเจ้าเรือนภพอริไปอยู่เรือนภพปัตตนิและดาวประจำตัวของคุณก็ไปอยู่เรือนคนรักคู่ครอง ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกสับสนปั่นป่วน อย่างไรพยายามมีสติอยู่กับปัจจุบันดูแลคนที่รักอยู่กับครอบครัวจะดีที่สุดค่ะ อย่าผิดศีลเป็นอันขาดนะคะ เมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว หากมีปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามาจริงๆ ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจา อย่าใส่อารมณ์จนเกินไป เพราะมันอาจจะทำให้เกิดบานปลาย อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของผู้ใหญ่คนในครอบครัวของทั้งสองฝ่าย อาจจะไม่ได้เห็นดีเห็นงามในอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักซึ่งตรงนี้เมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้เมฆ ความรักชาวลัคนาราศีธนู คุณมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิ ในช่วงของวันที่สองกันยายน ดาวพระพุธจะมีการโคจรถอยหลังไปอยู่ที่เรือนภพสุภะ ภพแห่งความสำเร็จ อยู่ร่วมกับดาวการงาน มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีธนูจะมีการได้พบเจอคนที่ถูกใจจากการทำงานหรือความรักครั้งนี้อาจจะเป็นการรีเทิร์นแฟนเก่ากลับมาขอคืนดีได้นะคะ หรือว่าคนในอดีตจะกลับมาอาจจะเป็นรุ่นพี่หรือเพื่อนที่เคยรู้จักที่เคยทำงานร่วมกัน จะกลับมาประทับใจชอบพอคุณ หรือว่าจะมีการพบปะพูดคุยติดต่อสื่อสาร สานความสัมพันธ์กันได้ในช่วงนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าใครที่มีปัญหาความรักมานานแล้ว ในช่วงนี้ความรักจะกลับมาดี โดยเฉพาะใครที่เลิกกันแล้วแต่ยังคิดถึง มีเกณฑ์ที่แฟนเก่าจะกลับมาขอคืนดีนะคะ ส่วนใครที่ไม่สนใจแฟนเก่า ก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสเป็นคนใกล้ตัว โดยเฉพาะหลังจากวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไป ดาวพระพุธเจ้าเรือนคนรักคู่ครอง จะกลับมาเดินหน้าเป็นปกติ ทำให้ดวงความรักจะสำเร็จสมหวัง ใครที่คบกันมานานสถานะไม่ชัดเจนจะกลับมาชัดเจนแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่คบกันมานานแล้วจากนี้ไปดวงวาสนาความรักจะรุ่งพุ่งแรง มีเกณฑ์ถูกขอแต่งงาน หรือมีโอกาสสร้างครอบครัวกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนู ในเดือนกันยายนนี้ ไม่มีดาวอะไรเป็นศัตรู ดาวเสียอริมรณะวินาศไม่ได้มาทับเรือนคนรักคู่ครอง และดาวความรักคู่ครองก็ไม่ได้ไปตกเรือนอริมรณะวินาศแต่อย่างใดทำให้อุปสรรคปัญหาที่เคยมี จะไม่มีจะคลี่คลายกลับจากร้ายกลายเป็นดี มีความสำเร็จสุขสมหวังในเรื่องความรักมากยิ่งขึ้น อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนู คนโสดขอให้มีคนดีเข้ามา สำหรับใครที่คบกันอยู่แล้วก็ขอให้แต่งงาน สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างครอบครัว เมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนู ดวงดีดวงเฮงดวงปังเรื่องการงานการเงิน แล้วก็ความรักในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะคะสำหรับวันนี้เมขลาพยากรณ์ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่องเมขลาพยากรณ์ด้วยดีเสมอมาก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ